สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูนะครับว่าบริษัทเราผลิตใบมีดสับท่อนอ้อยของรถรุ่นอะไรบ้างนะครับ ก็มาดูกันเลย มีของสามารถเกษตรยนต์นะครับ KSA 4000 TRM นะครับ TRM 200 แรงม้านะครับ A 8000 นะครับ John Deere 3520 Cameco นะครับ John Deere 570 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นใบมีดตัดโคนอ้อยนะครับ เราผลิตอยู่ 2 รุ่นนะครับ รุ่น 4 มิลกับ 5 มิลนะครับ เป็นเกรดเหล็กตัวเดียวกับยี่ห้อดังๆที่เราใช้กันในประเทศไทยเลยครับ นี่นะครับให้ดูองศาใบมีดสับท่อนอ้อยของเรานะครับ องศาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะตัดและเฉียบมากเลยนะครับ นี่นะครับเราพามาดูเครื่องจักร CNC นะครับ เป็น CNC ที่ใช้ปาดใบมีดสับท่อนอ้อยนะครับ นี่นะครับให้ดูเศษนะครับ เศษหลังจากการปาดใบมีดด้วยเครื่องจักรนะครับ เศษก็จะประมาณนี้ครับ สีแบบนี้ ให้ดูเศษนะครับ เศษแบบนี้มีความแข็งแรงสูงมากแน่นอนนะครับ